สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ครับกรุงเทพอากาศเย็นครับที่บ้าน 21 องศาเซลเซียสครับขณะนี้ อากาศเย็นสบาย เลยทำคลิปมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับอันนี้ท้องฟ้ายังไม่ เปิดเท่าไหร่ครับ ยังเช้ามืดอยู่ตอนนี้ 6 โมงเศษๆ บรรยากาศ ดีครับกำลังเย็นสบาย มีคนมาเดินออกกำลังกาย โอ้ เห็นอากาศเย็นก็เลย ทำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน โอ้ท้องฟ้าก็สวยไฟส่องยังไม่ ปิดเลยครับ นำบรรยากาศดีๆมาฝากทุกท่านกัน อัปเดตสถานการณ์ ท้องฟ้าอากาศ ลมไม่มีครับอากาศเย็นลมไม่มีถ้าลมมีโอ้โหจะหนาวมากกว่านี้ คลิปนี้ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปของช่อง suanoi monggonnoi อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับวันนี้กรุงเทพที่บ้าน 21 องศาเซลเซียส เย็นแล้ว สวัสดีครับ